โหลโหล test test นี่ เรามาดู ปัญหา Honda นะครับ นี่นะครับ ปลั๊กมันชอบไหม้ นี่นะ เห็นไหม ไอ้ปลั๊กเนี่ย มีขาย Shopee Lazada มีขายอยู่นะ200กว่าบาท แต่ว่า ปัญหาที่เจอกันคือ มันจะมีปัญหาซับซ้อนอยู่ข้างในนี่นะ คือ ปลั๊กเก่ามันละลาย นี่มันละลาย แล้วมันจะเสียบอันเนี้ยเข้าไปไม่สุด ทีนี้ เราต้องแก้อันนี้นะครับ เราต้องหาเหล็กแหลมๆนะ มาเขี่ยไอ้พวกนี้ออกก่อน นี่ มันถึงจะใส่เข้าไปสุดนะ ส่วนไอ้ปลั๊กเนี่ย ตอนมันละลายเนี่ย อาการมันก็คือจะกดสตาร์ทไม่ติดเลย หน้าจอมีไฟทุกอย่างมีหมด กดสตาร์ทไม่ติด อาการก่อนที่มันจะกดสตาร์ทไม่ติดคือมันจะดับ นี่นะ เขี่ยมันออก ถ้าเราไม่เขี่ยมันออกมันจะใส่ไปได้ครึ่งนึง ถามว่ามันสตาร์ทติดไหมมันสตาร์ทติดนะครับ แต่ว่า มันจะหลุด ขับไปปลั๊กมันจะหลุด
สเตอร์ใช้ได้ป่ะพี่ กูบอกให้เทียบก่อนนะ ไม่แน่ใจ ได้นะ ทำไมหาคาวาไม่เจอทำไม
ได้ครับเดียวกัน รูเดียวกัน
โอเค
ข้างหลังรูเดียวกัน
ได้รูเดียวกัน
แต่ข้างหน้าไม่รู้ ข้างหน้าได้หมดแล้วมีปัญหา
ส่วนใหญ่น่าจะได้นะ
ส่วนใหญ่
Almost like
อยู่สายไฟมันมีปัญหา
ถ้ามันละลายนานอ่ะ
เช็คเช็คเหมือนกัน
ไอ้ปลั๊กคาวา
มันจะเขี่ยไม่ออกนะ
มันใช้ไม่ได้มานานนานมากขนาดไหน หรอ หรอ นี่เป็นเพราะสายวะ
จริงเหรอจริงเหรอ จริงเหรอ
เพราะเมื่อกี้ก็หาไม่เจออะ บอกมันหาเครื่องไม่เจอไอ้หากล่องไม่เจอ เกมเอ๊ะออกละ ช่วงคนดัง
ผมเป็นยูทูบเบอร์ ดูแล้วกด Subscribe ด้วยนะ ทำให้ดู เดี๋ยวไปเหลาไว้นี่ให้แหลมๆก่อน รอก่อน เราจะลงคลิปแบบไม่ตัด เดียวเหรอ
ไม่ใช่ขี้เกียจ
หินเจีย
โอ้ โอ้สองอะไร
ได้ไหมครับคุณเจ๋ง
ต้องได้ต้องได้แน่ๆ
มาผมเปลี่ยนสเตอร์ให้
ไม่ต้องเดี๋ยวคอย ดูไปดูไอ้ใต้แปลใต้มืออะ ใต้มือไม่มีหรอกแปลใต้มือมาให้ข้ามา
นี่ริวไปเอาให้แล้วเนี่ยริวไปร้านมาไม่เหรอ
หรอ ใครบอก
บอกว่านู่นของคุก ไม่มี
ไม่มี
ริวบอกไม่มี ไม่มีก็ต้องหาเทียบว่ะ ยากว่ะ
ไม่มีมันก็ไม่ใช้อ่ะเดี๋ยวเคลียร์มันวนๆมันหน่อย
แก นมันไม่มีพี่ด้านมือด้านมือคัดอ่ะด้านมือคัดมีโอเค
เนี่ย
แอนไม่เป็นไรช่างมัน เอามาปะ
ไม่ได้เอามาผมว่าเป็นเอาร้อนทั้งแอนทั้งมือคันเนี่ย เอาเลยไม่ได้เอามา เอาเลยพี่ครับ
ครับ เท่าไหร่ริว
ร้อย
อ่า ง่ายเลยทีนี้ นี่ทำให้มันแหลมๆแบบนี้
ยางมาให้ถอด ล้อ200ใช่ไหม
เนี่ยใช่แต่เครื่องยังไม่สำเร็จเลยนะ
รอพักใหญ่ๆอะยังไม่เสร็จเครื่องยังไม่เสร็จ
เปลี่ยนครับแต่ต้องรอนะ
มือคัดR15นะพี่เจ๋ง
มือคัด R15 ครับใช่ครับอยู่
ซื้อมาเปลี่ยนถูกกว่าใช่ปะ
ไม่ถูกกว่านะพี่
ถ้ารวมค่าเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ ซื้อยางมาเองรวมค่าเปลี่ยน เดี๋ยวนี้ล้อไม่มียางในก็ ล้อละ200ยืนพื้นอยู่แล้ว
ฉันให้เงินเดือนแค่นี้พอนะ
เฮ้ย
ฉันจะใช้สอยแบบประหยัดค่ะ เตอร์รายกา เตอร์รายกา
พอดีเนาะ แจ๋วจะแมวแวววับสเตอร์เบอร์เดียวกันปะเนี่ย เบอร์อะไรพี่ CJ ป่ะ ผมเอาไปไว้ข้างนอกนะ
นานหน่อยนะครับ แล้วซื้อกล่องใหม่ก็น่าจะไม่คุ้มนะ
ครับ ครับ เหรอ หาย โอเค หมด
หมดเลยบอย คือบอกตรงๆอ่ะมันก็ใช้ได้
เดี๋ยว
เอาตะไบเจียแต่มาหน่อย แค่นั้นแหละ
บอกเขาเลยไปเบิกศูนย์พรีเมียมสิ ให้มันวิ่งหน่อย ใช่ไหมครับ อยู่ร้านมอไซค์ต้องวิ่งอะไรนะครับ
ทีนี้ต้องแต่งกันไง
ปึ๊บ อ่ะ ดู เข้าไหม ติดอะไรอะครับ ติดอะไรล่ะครับทุกคน
เดี๋ยวกูวิ่งให้มีร้านนึง เดี๋ยวกูถอดไป มีร้านนึงร้านของที่กูซื้อโซ่มาได้อะหัวแล้วมันก็จะอย่างเงี้ย
อะไร
การมือเบรก แล้วก็ไปดูแฮนด์ด้วย
เนี่ย
เดี๋ยวไปแม่งทีเดียวไปก็ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวเอารถขึ้นไป
เวลาปลั๊กมันแบบเนี้ยมัน
วิ่งไป
ถ้ามันไม่ได้ศูนย์แม่งไม่มีหรอกแฮนด์เดิมอ่ะ
พอมันไม่ใช่ปลั๊กเดิมมันอะ
ใช่เพราะว่าไม่มีใครต๊อกหรอกใครมาต๊อกอ่ะ
มันจะเป็นแบบเนี้ยครับ
ไม่มีทางหรอก
สั่งแล้วเก็บตังค์แล้วก็มาใหม่
จะเป็นแบบนี้เลย
มันจะใช้พรุ่งนี้แล้วดิ
ฮะ
ใช้รถพรุ่งนี้ แล้วไปกรีดไทยแลนด์เซอร์กิต
มันต้องใส่แฮนด์แต่งนะ
มันไม่ใส่
แฮนด์เดิม เอาเดิมเอา
เนี่ยถ้าเกิดมันละลายติดไว้นะ
ห้าง
มันจะเข้าได้ประมาณนี้
เอาจริงนะ
ฮะ
ไปหาแฮนด์แต่งใส่เผื่อถูกกว่าอีก
ถูกใช่
พันกว่าบาท
ใช่ ไอ้แนทเอามาก็ได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวซื้อแค่ไม่เดี๋ยวพาไปดูแค่การมือขายมันเพราะอันตรายไม่มีร้านอยู่ขายได้
ข่มขืนมันหน่อย
พาไปพาไปซื้อ ไปให้ พอจะรู้จักร้านอยู่
อ่า
โอ้โห กล้องกระเด็นเลย
เชี่ยนี่มันใจ
แฮนด์แต่ง
นี่นะพี่
ครับ
บอกว่าตอนเราเดินทางไปเป็นคนมาซื้อพอดีไง
อืม
จริงไหมเนี่ย
จริงเว้ยอันสุดท้ายเหมือนกัน
เหรอ
เอ็มตอนแรกมาซื้อไป
ไม่ถามเฮียไม่สต็อกของยังเยอะวะ
ไม่ไงเอ็มเอ็กที่เคยเอาเอ้ยไม่ใช่ไอเอ็มอะไรที่เคยจะมาใส่ไงเราจะมาใส่ให้มันอ่ะเออเท่านั้นแหละ
อ่า เฮีย แฮนด์ถูกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ยังไม่ได้
300กว่าบาท
อีกรอบหนึ่งครับ
ใช้ได้จริงปะเนี่ย แฮนด์เดิมเบิกศูนย์ 1,040 บาท
โอเค
1,040เอง แต่ถ้าแฮนด์แต่งหลักร้อยไอ้เหี้ย
ชื่อแม่งเลยวะ เองต่ออันล่างนี่ลงไปยัง
เนี่ย
ฮะ
อันล่าง
มันไม่ได้ง่ายนะ
ไม่สโลไม่ส่งให้เพื่อนแล้วกูส่งให้
เบิกของใน Shopee Lazada แล้วมาทำเองอะ
น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นแล้วล่ะแล้วแบบสั่งมาสต็อกไว้แล้วแบบเอาไว้ให้ลูกค้าดูแล้วคิดตังค์เพิ่มอีกสักตีดนึงเงี้ย จริงมันน่าสต็อกปะ
อะไรไม่เห็นสต็อกเลยที่อะไรของเดิมเอง
ไม่ใช่ของเดิมดิเอาของแต่งดิ
ลงหรอก เออ
มันหลักร้อยอะ300กว่าบาทอย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้ได้
500อย่างเงี้ย เออโอเค
ยังไม่เข็ด
รอดีกว่า เดี๋ยวจะ
กล่าวว่าแบบว่าเนี่ย นั่งเคลียร์ถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งเท่ๆ เสียบแป๊ะจบคลิป ไอ้สัตว์ยาวเลย ยากเลยครับ ยาวเลยทีนี้ ไม่เท่เลยกะทำแป๊บเดียว นานเลย
ตัดต่อดิ
ไม่ได้มันไม่เลียวพี่
ไม่ได้ไม่ได้เราไม่ตัดแล้ว พวกคุณกด Subscribe ให้ผมถึง1,000 คนก่อน เดี๋ยวผมจะตัดคลิปเท่ๆให้ดู
ใครก็ประกาศของทิ้ง
ดูกันเฉยๆอย่างเดียวเลยอ่ะพวกคุณอ่ะ
ทำคลิปไปเลยคลิปต่อซีนโค้งเคสอ่ะ
กดขายหน้ากากของทิ้ง
ทำหมดอ่ะ เดี๋ยวถ่ายหมดอ่ะ อยากถ่ายหลายๆคลิปนะ ดูดิ ถ่ายคลิปเนื้อติดแล้วเนี่ย
นี่ถ้าคุณไม่ถ่ายคลิปนะหลุดไปแล้ว
มันไม่ได้แบบว่าไปเกาะ
เฮ้ย อยู่หลังเรา
มันไปเป็นเนื้อเดียวกันเลยอ่ะ เหมือนต้องศัลยกรรมใหม่อ่ะ
นี่ครับ แรงปะ
ไอ้เหี้ยไม่เข้าหรอวะ
ปี๊ดเลยปะ
นั่นไงเห็นไหมพอจะถ่ายคลิปตอกซีนเคสอ่ะไม่เข้าเลยเห็นไหม
เอาเรื่อง13.5หรอ
ไมเตอร์ที่3.5
นี่เองชอบหมกวันนั้นเองบอก13
ของพี่13แต่ใส่ให้เตอร์ไป13.5
ไอเตอร์ก็บอกดี
อืม
เอา
เกรงใจหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ยริวจะดีเหรอวะ
ผมว่าเกรงใจแม่งขับแต่กลัวมาหาผมบ้า
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้หมูรู้จัก
อย่างไรเป็นยาม
อืม แย่
เชี่ย เฮ้ย แม่งอะไรวะ
โจไม่เอานะวันหลังจะบอกว่าจะถ่ายคลิปทำอะไรอยู่
มันละลายเป็นเนื้อเดียวกันอ่ะ มันไม่ได้แบบว่า ละลายแล้วไปเกาะเอาไว้แบบนั้นนะ
ไม่คุณบอกว่าคุณจะถ่ายคลิปโชว์เคสอ่ะเป็นไงอ่ะ
เออ
ดูดิข้างๆ
พี่อาร์ตไงถามเองอ่ะ บอกถ่ายคลิปอะ showcase อาเป็นไงตอกไม่เข้าเลย
โอ้ย เฮ้ยเราเนี่ยหืออย่างเดียวเลย เราก็ได้แค่หือเนาะ โชคแข็งจริง
กอก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน <laughs> แต่ผมไม่ตัดคลิป
โอ้โห เอาไม่ดี นี่มันทำให้มันลื่นหรือว่าแค่นี้เฉย สุดข้อ
โอ้ย
ตรงนี้
จะได้ยินเสียงไหมเนี่ย เชื่อมหูฟังไว้เมื่อกี้นี้ เสียงเบาแน่เลยเนาะ
ได้ยินเสียงอะไร
คลิปอะ
ได้ยินเลยชัดเลยอ่ะ
เอาเหรอ
ครับ อ๋อสติ๊กเกอร์วอลเวอรีนด้วยนะเขาบอก ผมจะไปซอง
มา ลองดูอีกที ในความจริงมันเอาออกมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ อันนี้ผมถอด ชุดหน้านี้ออก ความจริงมันต้องแบบ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย แค่แต่เนี่ยก็คือปลั๊กมันละลายต้องเอาออกมาเขี่ยเนาะ อันนี้ทำให้ดูเป็นคอนเซ็ปต์ เนี่ยมันไม่เข้าเห็นไหมมันไม่แป๊กอีกนิดเดียว แต่ถ้าเราข่มขืนมันเข้าไป
ยาก
เนี่ย ความจริงมันต้องแป๊กแบบนี้แบบตัวนี้ นี่มันจะแป๊ก แต่นี้มันไม่แป๊ก เนี่ยมันก็จะหลุดออกมาเลย แต่ด้วยความมันเป็น มันไม่ใช่ปลั๊กแท้เนาะ เนี่ยถ้าของแท้มันจะมีแยกชุดนี้ขายเนี่ย ของปลอมก็มี ไม่ใช่ของปลอมดิของเทียบอะ เคลียร์ต่อ โอ้โหล่อไป22 นาทีแล้วพ่อ คลิป22 นาทีแล้วอะ
ธรรมดา สติ๊กเกอร์โวลีนไม่มีแล้วเขาบอกเขาแล้วนะหมด ฤดูกาลแล้วก็เลยไม่ได้สั่ง
เอาสติ๊กเกอร์ทีมไอ้นี่เปล่า HACK SPEED อะ
เอฟเอเนี่ยสติ๊กเกอร์ไม่มีเหรอ
ไม่ผมทำเขาไปไว้ไหนก็ไม่รู้ มีแต่เสียแจ็คอีกแล้ว
น่าจะตรงนี้นะครับ เราพับ ขามันออกมาได้นิดนึงนะ แต่พับเยอะมันจะหักนะครับ
มีลิควิดโมลี่เอาปะ
เข้าชื่อ เปิดออก
ไม่มีแล้วหมดแล้ว มีแต่ เจเอสแล้ว เมียอยู่บ้านไหม
ไหน
เฮีย
อยู่ดิ
กลับมาแล้วเหรอ
กลับแล้วก็เมื่อคืนเวลามาตี 3
อ๋อเออใช่
นานอีนาน นานนานนาน นานชั่วกัน ช่วยโอเคไหม
ไม่เจ๋งไม่เจ๋งใช้อะไรล็อกอันเนี้ย
อะไรวะ
คำล็อกอะ
ค่า
เออ
ล็อกอะไร
เนี่ย
ก็เป็นก็
เอาไปหนีบกับอะไร
อ๋อค่าไม่ใช่ค่าเอานี่ไงก็น็อตตะปู
ฮะ
ค่าตะปู
ฮะ
เครื่องมือพิเศษ
ฮะ
พิเศษ
โชคไม่โอเค
นี่แล้วก็ต้องไม่มีคน
ตะปูเสกปะเนี่ย
เออใช่เสกปู
โชคไม่โอเค โชคจะครึ่งชั่วโมงแล้ว เข้าไป
ไม่แก๊ป
ไม่แก๊ปอีกแล้ว
ไอ้บอยมันมีปลั๊กแค่นี้ปะ สีแดงคลิกอ่ะอันนั้นอะ
เออเดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวลองโซโล่ดู
มันไม่ขึ้นโค้ดอ่ะอ๋อลองชักปลั๊กดูเหรอ
แบบไม่ต้องแบบว่าเข้าดูหรือเข้าอะไรเลย
มีดินี่ไงใช่ปะ
เออ เฮ้ยมันจะมีแดงไม่ใช่อันนั้นเป็นเขาบอกว่าเป็นปลั๊กรุ่นใหม่อะไรเซลเวอร์ชัน6ที่อะไรนะ แต่อันนี้เป็นตัวรุ่นใหม่
โกงดิ
ไม่ใช่นี่ของคาวารุ่นใหม่
Universal อ่ะ
เออ
Universal
University
อ้าวแก๊ปแล้วทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนี่ครึ่งชั่วโมง โอ้ยตาย
ไม่มีพี่ ทำไมวะรถเล็กไม่เหมือนกันเหรอพี่
ไม่รู้ดิเราที่มันไม่ลงมา เอาอะไรมาที่ก่อน
อันนี้
นู่นอยู่นู่นข้ามสายบนรถนู่นรถตู้เจ้าอ่ะ
ให้ดู
อยู่รถตู้
ว่าปลั๊กไหนมันไหม้นะ เนี่ย
เอาของใครมานั่นอันนั้น
อันนี้ปลั๊กนี่
เอาเอาต่อ
มันเป็นปลั๊ก ECU นี่มันจะไหม้มันชอบไหม้ ไม่รู้ Honda เขาทำมาไงนะ ไหม้ทุกคัน สตาร์ทโชว์ก่อนหนึ่งทีทำไปครึ่งชั่วโมง สรุปสตาร์ทไม่ติดอีก พี่กดสตาร์ทให้หน่อย ติดชึ่ง
แกมโบโตจีน
ติดชื่อ
ตีชึ่งนี่ลูกผมนะตีชึ่งเนี่ย อ๋อนี่ตีชึ่งเหรอลูกบอกว่า
เสร็จแล้ว เท่านี้ครับอย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวนึกอะไรได้เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูใหม่